สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับวันนี้ผมราชันจะมาพบกับท่านอีกด้วยโคโมนิก้าตัวเดิมนะครับ ผมจะนำ เอ่อเพลง เชียงรายรำลึก ของคุณชลินนันทนากรมาเป่าให้ท่านฟังนะครับเชิญรับฟังครับ ครับ เชียงรายรำลึกก็จบไปนะครับ และในวันต่อไปผมจะมาเสนอท่านอีกใน เอ่อเสียงเพลงของโครโมนิก้าเช่นเดิมนะครับ จากผมราชันครับ วันนี้สวัสดีก่อนครับ